มานะครับ ฝั่งนี้จะมีแค่อย่างเดียวก็คือ limit นะครับ limit ในที่นี้ก็คือล็อกความเร็วไม่ให้เกินนะครับ วิธีการใช้งานก็คือสตาร์ทรถปึ้งขึ้นมาทีนึง อย่าเพิ่งเข้าเกียร์นะครับ กดทีนึงก่อน เขาก็จะมีติ่งเล็กๆขึ้นประมาณเลขที่ 30 นะครับ เราก็ค่อยเลือกความเร็วขึ้น ตึ๊ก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 นะครับ
อ๋อ
มันก็จะ
วิ่งขึ้น
วิ่ง
เพิ่ม
มา
วิ่งวิ่งขึ้นไปใช่ครับ
ขึ้นไป
แล้วตรงนี้ก็จะมีตัวอักษรด้วย LIM 40 50 60 นะครับ
ค่ะ
พอเราล็อกไว้ ถ้าอย่างเช่นเราจะไปยโสธรแล้วกล้องตรวจจับความเร็วมันเยอะมากนะครับ เราก็เลือกความเร็วไว้ที่ประมาณ 90 ใช่ครับ
90 แล้วเราก็ไม่ต้องเหยียบ
พอ เราต้องเหยียบอยู่
เหยียบ
อ้าว
เหยียบค่ะเหยียบ
ไม่ปกติเหมือน
อันนั้นจะใช้ชื่อว่า Cruise Control
cruise control ใช่ไหม อันนี้เรียกว่าอะไร
ใช่ครับ Limit ครับ
limit อ๋อโอเค
ใช่ครับ พอเราเซตไว้ที่ 90 ปุ๊บ เราก็เข้าเกียร์ แล้วก็เหยียบรถไปเลยนะครับ แล้วคราวนี้มาพอเวลาความเร็วมันจะเร่งขึ้นไปจนถึง 90 มันจะเหมือนตื้อๆ เหมือนรถจะเร่งไม่ขึ้นนะครับ นี่คือฟังก์ชัน limit ทำงานแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราจำเป็นที่จะต้องแซงรถคันข้างหน้าแล้วนะครับ ให้เรากดคันเร่งซ้ำลงไปอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็คือแบบย้ำลงไปเลยใช่ครับ
ย้ำ
อืม
เขาก็จะปลดล็อกให้ แล้วก็แซงรถคันข้างหน้าได้
ก็จะหลุดออกจากตัวนี้เลย
นะครับ ถูกต้องครับผม
แล้วต้องมาล็อกใหม่ไหมคะทีนี้
ต้องมาล็อกใหม่ครับ
ก็แล้วถ้าอยากใช้ก็ค่อยมาล็อกใหม่
ใช่ครับปุ่มตัวนี้เป็นทั้งเปิดและปิด
อ๋อ เปิดปิด
นะครับผม โอเค ถัดมาไฟ